นะ
เฮ้ยมันมีฮอข้างบน ไปยึดไหมเผื่อได้ฮอ
ฮออยู่ไหน
นั่นไงอยู่ตรง
เฮ้ยอาเดอาเด โอ้
เฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวดิมาดีผมมาดี โทษครับพี่
ขอ ไอตัวนี้พี่ขอ
เฮ้ยชึบผมแอบก่อน
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันโดดลงมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ย
นี่ไง
ไหนไหนไหน
เจ็บ ข้างบนหัวเราพี่ตะกาย
อ้าวขึ้นไงวะบันไดนี่ไง ผมขึ้นไปแล้ว
เออระวังระวัง
โหรัวมากแม่
เหมือนจะไม่เยอะหรือเปล่าเฮ้ยข้างบนมีวะ แม่งมืดด้วย นี่ไงอีเจอีเจ เฮ้ยมันแข็ง วาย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 
โอ้ยมีระเบิดด้วยเหรอ
โอ๊ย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 จากไหนวะ
หลบหลบหลบระวังตายข้างบนข้างบน
ตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้วน้ำ
ตะวันตายเหรอ
<laughs> เย็ด ไม่เป็นไรน้ำ
ตัวนี้ไง
คนเดียวข้างบน โอ้โหเหมือนกัน
ตายไหมอุ้ยอุ้ยมาจากไหนอีกอะ
ใครขว้างระเบิดขว้างระเบิดเหรอ
ผม
อุ้ยมันมาจากไหนอะหนูโดนยิงจากไหนก็ไม่รู้นะ
ข้างล่างมันข้างล่างข้างล่างมีข้างล่างด้วย
แล้วทำไมเรายิงทะลุไม่ได้มันยิงทะลุได้ขี้โกงมาก
เชี่ยด้านข้าง
มันน่าจะเป็นเจาะเกาะวะตรงแล้ว
โอ้โห
โอ้โหพี่กำลังเล็งเลยกายกายสวบสวบเลย
เออมันมายิงผมนี่แหละผมยิงด้านนู้นอยู่อะด้านนู้นมีอีก
ว่าเราต้องลุมแทงมันแล้ว
แต่ว่า โอ้มันมืดมาก
เฮ้ยต้องห่วง
ว้าย
เอ้าหล่นไปไหน บ้าเอ้ยกำลังจะขว้างแม่งกระเด้งถูกเสาตกลงไปคืน
เฮ้ยข้างในมี โอเคเดี๋ยวผมบุกข้างในก่อน
เฮ้ยจุดตรงนั้นก็ตรงนี้ก็แดงนี่หว่า
นี่แน่ โอ๊ย
ร่วง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยหนูเกือบยิงพี่ไปแล้วเมื่อกี้
ตรงฮอตาย ฮอตายแล้วตรง
อุ้ย
อีเจอีเจ
หนูยังได้ยินอยู่เลยข้างๆอ่ะแป๊บนึงนะหาก่อน
เวน มาเลย
ดาดฟ้าหมดแล้ว
ตายตัวหนึ่ง ข้างบนไม่รู้มีอีกหรือเปล่า
Energy Drink ต้องมาแล้วโอเค
ไอ้น้องไหนเอากระสุนไหม
ไหนใครมันบ้าพลัง
ได้มา5ว่ะ
โอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยสองตัวสองตัว
ไม่เป็นไร ข้างบนมีตัวหนึ่ง สองเหรอกำลังไปช่วยนะแป๊บนึง
เออ อยู่ดัด ระเบียง ระวังระวังซ้ายกับขวามีหมดอะ เดี๋ยวจะรีบเข้าไป
พี่สกายมีตัวหนึ่ง
โอเคตายแล้วข้างนอกเหลือข้างในข้างซ้าย
ตายตายหรือเปล่าหรือเปล่า
ยัง
ไม่ตายว่ะ
เดี๋ยวยิงเอง
หมดว่ะพี่หมดว่ะ
ไหนวะ
จัดการเองเออ
หมดว่ะ
นี่ไง
เออ
เรียบร้อย
ห้าวดีนะห้าวไอ้ดอกแดกห้าวไอ้ดอกแดก สกายหนูได้รองเท้าใหม่เป็นไง
โอ้เข้ามาก
คอลลาเจนจะทำให้เลือดออก
กายมอน
ครับพี่
ตายแล้วมั้ง
พี่รู้ละ
พี่รู้แล้ว
ไอ ไอเครื่องทำ ingot อะมันใช้
เฮ้ย
charcoal เว้ย
อ่าได้บทบาทมึงแล้วนะ
เอ
<laughs>
อกูจะทิ้งหลายทีแล้ว
อะไรนะ อะไรอ่ะ
อ่ะ
ชาโคครับ
อุ้ยอะไรเครื่องอะไรเยอะแยะเนี่ย
เอาเครื่องนี่ไงแบบว่ากดเอาอาหารออกมาตู้เนี่ยเออ
นี่เหรอ
ไม่ใช่
หยอดเหรียญน่ะ
มีอะไรอัปเดตใหม่นะพี่สกาย
มันจะเข้าสู่อะไรอะเข้าสู่การทำอะไร
เกาะหนักเลย
อ๋อก่อนหนักโอเคได้เลย อยู่ข้างๆไม่บอกใคร
ไปทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งก็นอนได้แล้วนะจะได้ตื่นเช้าเช้า
ไป
มันจะได้มาบุกไง
อ่ะ
เชื่อไหมล่ะ
ตื่นแล้วโป้ง
รีบมา
เฮ้ยตี 4เลยเหรอวะ
เฮ้ยมาจริงด้วยพี่สกาย
เฮ้ยเฮ้ยเต็มหน้าบ้านเลย
โอ้โหกูว่าแล้วไง
มาจริงด้วย
เฮ้ยเหลือจะเชื่ออะไรพวกมึงเนี่ย ให้กูกินก่อนให้กูกินก่อน
ไปซ่อมหน่อย
ปาระเบิดก่อน ปาระเบิดก่อนปาระเบิดดักเลย
โอ้ยตายหมดแล้วตายแล้ว
ปาระเบิดดัก
โอ้ยหิวข้าวหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวกันเลยอย่าลืมนะ
ปาระเบิดดักปาระเบิดดัก
อย่าลืมกินข้าวกันนะคะเพิ่งตื่นกัน
วางแล้ว
โอ๊ย
วางแล้วพี่วางแล้ว
แหม
ผมไม่อยากให้บ้านพัง พวกนายต้องโดน รู้จักป่ะ Assassin's Creed ไม่รู้จักอะสิ รู้จักหรือเปล่า
โอ้ไอตัวนี้แม่ง3 นัดไม่ตาย
อะ
เออถ้าเห็นก่อนดีว่ะปาระเบิดไปแม่งคุ้มไม่ไหว
พี่ไม่รู้ใครตะโกนอย่างดังเลย
เฮ้ยมาจริงด้วยพี่สกายหนูไง <laughs> เห็นคนแรกเลย
เหล็ก 5 ก้อนเท่ากับ ไอ้นั่น1 แผ่น
โอ้โห
ก้อนหนึ่ง
มันใช้เยอะไหมล่ะ
ไปไหนใช้เยอะดี เดี๋ยวดูนะ ถ้าจะทำเกาะ ใช้6ไอ้ Army Vest อะ หมวก Tactical Helmet ก็4 อัน เพลิน
โอ้โห6อันเลย
เพลิน
ฮะ
เฮ้ย
โอ้มาอีกแก๊งแล้วพี่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เหรอ
เออ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
มาหลบตรงเหล็กมาหลบตรงเหล็ก
ไปหยอง
เฮ้ยมันพังเรือปะวะ
เออว่ะเฮ้ย
โอ้เรือจะตายแล้ว
แม่นจัง แม่นจัง
แม่นทุกดอกแล้วบอกรักกัน
แม่นจัง แม่นจัง
เดี๋ยวเอา
SGUYMON
แก๊งกระจอกแก๊งกระจอกไม่ต้องกลัว เฮ้ยใครมายิงกูเนี่ย
เอ้ยพี่สกายเหรอ <laughs>
อุ้ยโอ้โห่
ไม่ใช
เฮ้ยตรงหน้านั้นตัวโหดตัวโหด
เดี๋ยวจัดการเองปล่อยปล่อยปล่อย โอ๊ยไม่ได้ลูกซอง
เฮ้ยมันเฮ้ยหมวกคาวบอยโอ้ยแรง
ตัวใหม่ตัวใหม่
โอ้โหตาย
โอ้โหศพพี่นนท์
มันตายแล้วพี่มันตายแล้ว
ดีมากค่ะ
โอเค
พี่ยิงมันยิงอ่ะแล้วมันไม่ตายพี่ตายเองอ่ะ
เออ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ยังอยู่อีกเหรอ
ตัวมั้ง
โอ้ย อยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่
นี่ไงนี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวถือขวานก็มาโอ้โห ใช้อะไรนายใช้อะไรนาย ขวานเหรอ
อุ้ย ปืนใครอ่ะ
อ่ะ พี่ไง
ตายยัง
ตายแล้ว ตายไปดิ
เฮ้ยนี่มันศพปลาวาฬ
แน่นอน วันรูทมาจากศพที่แล้วน่ะ
ศพฉันอยู่ไหนวะนี่
ศพฉันอยู่ไหน
ตาย
ไออ๋อไอเยอะๆนี่คือลูกซองเหรอ
เยอะ ใช่
ใช่ครับ
โอ้โหนึกว่าปืนพก เออ
ปั๊ม shotgun แต่ว่ามันต้อง ไประยะใกล้มันถึงจะได้ผลกว่านี่ไงนี่ไง
ไหนไหนโอ้ดูดิ
metal case เนี่ย
ใช่แล้ว มาดูดิช็อตเฮ้ยนี่แหละของดี แถม8 นัด
ช็อตกันหรือช็อตคน
เย้ ทดสอบด้วยการยิงนกไม่ได้เปลือง ตกแต่งหน่อย ไอ้ยา ชิบะโซ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> โอ้โห
เวน <laughs>
กีตาร์ เอ่อ กีตาร์ต้องเป็นนี่สูงๆงี้เท่ แล้วก็ ดูจาก blacksmith ของเรานะครับทำงานหนักมากเราก็มีเก้าอี้ให้ เขาได้นั่ง เผื่อปวดเข่าอะไรเงี้ย แล้ว
ไม่หรอกข้อเข่าเสื่อม
<laughs> เดี๋ยวดิ วินเทจนิดนึงนะครับเขาชอบวินเทจ
เฮ้ยพี่แทงนกตายเห็นไหมเมื่อกี้
เฮ้ย ทำได้ยังไงล่ะพี่
ฝีมือไหมล่ะ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
เลยเวลาแล้ว
ไป เฮ้ย
ตื่นมา8 โมงเป๊ะโอเค
8 โมงโอ้ยยังเอายังดิ
ดูก่อนครับว่าโดนบุกหรือเปล่า
<chuckles> ไปเอาของ
I'm hungry I'm hungry
เหมือนจะปลอดภัย
ไปเอาของในเรือเลยไปคุณตะกาย
ว่ายังไงนะ
ไปเอาของในเรือเลย ทำไมได้มาแค่นี้ล่ะวะ
อุ้ยปืนลั่นชิบหายเอ้ยแม่ง
โอ๊ย ตั้งใจ
ลืมเปลี่ยนอาวุธผิด
ตั้งใจ
ลืมไปว่าไม่เคยใช้ปืนก็มันมีในช่องได้ไงวะ
ตั้งใจ ตั้งใจ
โอ้ ชิบหายแล้ว
ฮะแล้วของหายทำไมของหายอะเก็บมาแล้วแล้วของเต็มกระบุงเลย
รั่วแล้วล่ะ
นอนไปแล้วนอนไปแล้วของหายเลยเนี่ยในตัวก็ไม่มีที่เก็บมาน่ะ
อ้าว
เมื่อกี้หนูกลับไปฟาร์มเลยโอ้ GM ไปตั้งนาน
ผมว่าผิดลำใช่ไหม
เออ <chuckles>
<laughs>
ฮะ
โอ้ย ผิดลำเธอ
<laughs> ด่า GM ไปแล้วนะ
<laughs> อ้าวไม่ใช่หน้ากากเหรอไม่ได้ดูไม่ให้ดูหน้ากากใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่มานี่มานี่มานี่นี
โทษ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 
่ แทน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 มีใครมาสร้างตรงนี้ไว้เนี่ย
เอ้า
ฮะ
ทำไมมันเชื่อมล่ะผมนี่แหละ
ใครสร้างไว้ พี่ไปเชื่อมให้ไง
อ๋อมันต้องเชื่อมด้วย
ใช่
เกี่ยวกับอะไรแบตเหรอ ใช้น้ำมันอ๋อเครื่องปั่นไฟโอเค
Generator กด F ใต้มัน
เอ้า
อ๋ออ้าว
อ้าวเฮ้ยโอ้โหมาแล้ว
จะไป พี่สกายเห็นเต่าหงายท้องเหมือนหนูไหมตัวเนี้ย
กินดิ
ไหนเถอะ
<chuckles> น้องจะตายแล้วหรือเปล่า
<chuckles> หงายท้องว่าย
<chuckles>
ลองไปโฉบซิโดนยิงหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหมันมารอก่อนเลย <chuckles> เฮ้ยแต่มันเป็นตัวขวานถือขวานโอเค ไหนดูดิ ถือขวานว่ะ เฮ้ยแก๊งหน้าไม้
เราต้องเข้าไปหา
อันนี้ไม่เก่งไม่เก่ง ธรรมดา
ไปเลยลุยเลยสองคนไปเลย
ได้เวลาแล้วเฮ้ยปืนใครอะ
เฮ้ย ปืนมันดิรออะไรอะพี่
เอาปืนมันเหรอ
ใช่ ทำไม จะยิงใครวะ
เฮ้ย ยิงไม่ตายวะ
เฮ้ย ทำอะไรอะ
ปาระเบิดไฟ
ป้าทำไมอะ
มองไม่เห็น
ไม่มีอะไรเลย
ไปเหอะรอสว่างก่อนค่อยมารูทใหม่
หนาวโอ้ย
เราไปหาบุกกันไหม
มีใต้ดินด้วยนะแป๊บนึงดิ
มาก
มีด้วยเหรอประวันดำลงไปแล้วไม่มีอ่ะแก
ไม่ชั้นใต้ดิน
เอากล่องตรงนี้ยังที่มันมีมาม่า
ยังเลยฮะ เดี๋ยวเคลียร์ข้างบนก่อน
อุ้ย อุ้ย
บล็อกเกอร์
มีตรงไหนอีกอะ
ใต้ดินใต้ดิน มันเหมือนมีชั้นล่างเลยอะชั้นล่างลง
เก็ตปลาดันนักเก็ตปลา
นี่ไงทางเนี้ย อ๋อเจอแล้วใช่ปะ
เจอแล้วเนี่ย
แล้วอันนี้จะมีอะไรสำคัญ ว้าวบูปินมาอีกแล้ว ทิ้ง อะไรวะเนี่ยกระสุนแล้วกัน กำลังเสริมกำลังมาแล้ว นี่มันชุดแบบแพทย์ สนามเหรอแพทย์สนาม
แพทย์สยาเฮ้ย
ใช่
อ่ะอ่ะ
อ้า
อ่ะ
ตามมาติดๆครับมา3คนบุกวันนี้ เอา
ว้าย
อ้าวเปิดเลย
มาถึงก็ไปโชว์ตัวเลยเหรอ
เอ้ย
ไปโชว์ตัวมันเลยเหรอ
เฮ้ยเขาเห็นเร็วจังอ่ะมันอยู่ไกล
อะไรเปิด
โอ้โหแล้ว
นะ
ไง
บนหินขนาดนั้น
พี่โกง
มีปืนสินะ
อู้
วันนี้เราลูกซองแล้วกันครับ
เดี๋ยวต้อง
อ้อมก่อน อ้อม
โอ้เขาอยู่ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวอ้อมแน
โอ้ โห
วหลังก่อนแป๊บนึง
พี่ดึงให้แล้ว มันเล็งมาทางพี่หมดเลยตอนนี้
โอ้ไม่เด้งทางหนูด้วย ชิบหายแล้ว มันมีปืนระยะไกลอ่ะ
พี่กดให้อยู่ โอ้ลูกซองเก่าใช่ละ นี่ไงไงล่ะ
กายไปไหนละ
เล็งหัวนะเล็งหัว
นี่ไง โดน
แม่งเอ้ยเห็น
เฮ้ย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 โอ้โหตาย
โอ้โหวิ่งชาร์จเลย สาวคน ธรรมดานะ
อยู่ไหนอีก
บนสูงสุดอะ
ละ เรียบร้อยเอ้ยสองตัว
ไอ้ เก็บศพไว้
พี่กายขึ้นทางไหนวะ
ข้างหลังเลย
กายกระโดดอยู่หลังใช่ไหม
เฮ้ยมี
ผมอยู่ที่สูงสุดแล้ว
ไงมันอยู่บนสูงสุด
ผม
อ๋อเหรอ
เอ๊ะ
<laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ย
หมดละ
ตาย
โอ้ยัง
เปิดโปรครับ
โอ้เปิดโปรครับ
<laughs>
แล้วเราก็ได้ทำการ ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋ออยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน ตายเอ้า
อะไร
ตายไม่ตาย ไม่ตาย
โอ้โอ้โอ้พี่ตายเปล่า
เรียบร้อย ตายแล้วตายแล้ว
เรียบร้อย
<laughs>
วง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าพี่นนท์ <laughs> แม่งยังเหลืออยู่
ไหนอะบนเหรอ ตายไหม
ยังผมไม่ยิงเลย
ข้างล่าง
ไหนวะ ขาเพิ่งเอ้ยโอ้โห โอ้ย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 จะตาย ถึกซะละนาย โบ้งก็ให้ เอายังไม่ตายอีก
เออ ระเบิดลงน้ำไม่ระเบิด
เออไม่ระเบิดนี่หว่าเสียฟรีเลยกู
<laughs>
ขึ้นมาเอ้าตายนี่
ปาไปแล้ว
เอ้าพังเฮ้ยเฮ้ยที่นอนพัง
อ้ายอย่าค่ะอย่า ที่นอนผมโอ้โห
นี่ไปเอาของยังไงอะ
ตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สองสอง ฝรั่ง
อุ้ยโหหมวกแดงนี่หว่า เบิกกระสุนก่อนเลย
โอ้ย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 ขอโทษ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 
ขอโทษ เดี๋ยว อ้อมบ้าน เอ้ยโอ้โหหลบหลบหลบ บุกบ้านเหรอบุกบ้านเหรอ
ไอ้หมวกแดง
เข้าพร้อมกันไปเลยอ้าว
เข้าไงอะไม่มีของ
เฮ้ยมันยิงพี่โอ้โห
เอ้ยมันยิงหนู
ใครล่วงวะ
เข้าไม่ได้
พี่ตายสองดอก
ไปเลยไปเลยเลยหมวกแดงตายแล้วเอ้ยเหลือตัวหนึ่ง เออ
อ้าว
เรียบร้อยหมด
ใครเราหมดหรือเขาหมด
เขาหมด <laughs> เก็บก่อนเลยครับ
<laughs>
ไอ้ตัวนี้ยังถึกเลยอะ
ล่ำ
ตัวเนี้ยถึกมาก
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ เฮ้ยรีบเก็บรีบเก็บ ไหนครับพี่ ฝั่งนี้เหรอข้างบนใช่ไหม
บน
อ้ยะ20แล้วก็ใส่ชุดอะไรอยู่วะ <laughs> ลืม โอเค นี่ฮะ อัปเดตล่าสุดของตัวละครเรา ขอบคุณครับ อาริงาโต